ตะเว็นแยงตา เวลาห้าหกโมงแลง วัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขา
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน
นอนไล่ยุง
มื้อนี้ช่างโลดสิพามาชม จุดชมวัวกระทิงเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดกาอยู่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ อู้มื้อนี้แดดครับ ทั้งแดดทั้งลมครับพี่น้อง ลมเย็นเย็นครับพี่น้องทั้งเทิงนี่ครับ โอ้พุ่นนะครับ เดี๋ยวช่างโลดสิพาชมบรรยากาศโดยรอบเนาะครับเนาะ ป๊าดโถพุ่นนะครับ พุ่นนะ อือหือ อันนี้เป็น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยครับเด้อ ครับ พุ่นนะครับอืม ทางนี้ก็สิมีกระทิงตัวใหญ่ครับ กระทิงตัวใหญ่ อยู่บนจุดชมวิวครับ อือหือคือตัวใหญ่แท้พุ่นนะ ปาโถ ฮ่าฮ่า โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ปาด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  อันนี้เป็นกระทิงรูปปั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ กระทิงรูปปั้น ส่วนกระทิงตัวจริงอยู่พูนครับ พูนนะครับ อืม เห็นบ่น้อ เดี๋ยวช่างโหลดสิซูมให้เบิ่งครับ ครับ นี่ก็คือฝูงกระทิง กำลังเลาะเล็มหญ้าอยู่ครับ อันนี้ช่างโลดถ่ายผ่านกล้องของเจ้าหน้าที่เพิ่นเด้อครับเด้อ ผ่านกล้อง ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเตรียมไว้ให้ครับ โอ้ ปาโถ อืม ซูมใกล้ผัด จะบ่ค่อยเห็นครับ อืมนะครับ เพิ่นกำลังเลาะเล็มกินหญ้าครับ ภาพอาจจะบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โทรศัพท์ช่างโรจน์ก็ ซูมได้บ่หลายครับ อืม
กระทิงแดง เอฟซี นี่ว่าอย่างนี้ ไม่ซูมในกล้องเหรอไอ้เหี้ย ฮัลโหล นอนเหรอ มาดูกระทิงนี่ดูกระทิง
บรรยากาศตอนนี้ก็ สี่โมงแลงครับ ลมครับพี่น้องลมแห้งๆครับ ลมอย่างแห้งเลย ตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็กำลังมาเบิ่งหลายครับ โอ้ พุ่นนะ พุ่นนะครับ
ผมมาจากสกลครับ
บ่ โอ้ นะครับ
ย่างขึ้นสามภูเลยกว่าจะมาฮอด
ย่างขึ้นสามภูเลยบ่ โอ้ อืม นักท่องเที่ยวมาจากสกลครับ โอ้ อืม นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวใส่เกิบ Adidas <laughs> โอ้ บ่ให้เกียรติสถานที่เพิ่นเลย <laughs> เออ
กำลังแยกเพศอยู่ครับ แยกเพศ
อืม
ว่าตัวผู้จักตัว
ค่ำๆจักหน่อยจั่งสิมีออกมาหลายครับพี่น้อง ตอนนี้ตอนกลางเว็น เอ่อ ก็ออกมาแหน่แต่ว่าบ่หลายปานใด แต่ยามมื้อแลงยามค่ำๆจะหลายครับ พู้นนะครับ โอ้ เขาใหญ่ ใหญ่อีหลีเนาะครับเนาะ พู้นน่ะ เรือนซานบ้านช่องเพิ่นก็ขยับขยายมา โอ้ สิเต็มภูหมดแล้วครับพู้นน่ะ เป็นบ้านเป็นช่องเป็นรีสอร์ทอิหยังต่างๆก็ได้เนาะ นะครับ อืม
เรียนน่ะบ่เบิ่ง เรียงสั่งให้ได้ มันสิเก็บไปหยังอื้อ อื้อสิเก็บไปหยัง
ฟ้าแม่แม่หน่อยจ้า เด่น บ่ไปได้เอ้ยบ่ไปเลย โอ้ยโบโบเลย โบโบเลย
เพราะว่าฝูงบักใหญ่นี่มีตัว นำหน้าเป็นตัวใหญ่โพดมันได้เห็น
จุดชมวิวเพิ่นก็ตั้งอยู่บนเขาแผงม้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เขาแผงม้า อืม เขาแผงม้า ครับ มีห้องน้ำห้องส้วมให้เรียบร้อยครับ อืม สะดวกสบาย อืมเพิ่นน่ะทางนี้มีลานกางเต็นท์พร้อมครับพี่น้อง ปาโถ โอ้ ลานกางเต็นท์ก็เหมาะขนาดครับพี่น้องพุ่นน่ะ ลมเย็นสวยๆเลย เปิดทางนี้ บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้อง มีเวลาหรือว่ามีโอกาสอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ แวะมาเที่ยวแวะมาพักกางเต็นท์อยู่จุดชมวัวกระทิง ที่เขาแผงม้า อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับพุ่นนะ บรรยากาศ ลมเย็นขนาดครับพี่น้องพุ่นนะเฮ้ย เย็นคักเย็นแน่ครับ ขนาดแดดปานนี้ยังอากาศเย็นครับ เพิ่นเฮ็ดหม่องต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างคักขนาดครับพี่น้อง มีฮอดบริเวณจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ สวัสดีครับ
ครับพี่ครับ
ครับผมพี่ชื่ออะไรเนาะครับ
ครับ อ่าชื่อชื่อเบียร์ครับเรียกชื่อชื่อเล่นชื่อเบียร์ <laughs> ครับ
ชื่อเบียร์ โอ้ห่วยคือเป็นตะก่งเนี่ย <laughs> พี่พี่เบียร์เป็นเจ้าหน้าที่ประจำที่นี่นะครับเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
ที่นี่เราอยู่อ่าที่ไหนครับเนี่ยพิกัด
อ่าจุดที่เรายืนอยู่นี่คือจุดสกัดเขาแผงม้าครับ
เขาแผงม้า
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า
โอ้ครับผม
นะฮะ พื้นที่พื้นที่ห้าพันไร่
ป๊าดโธ่
นะฮะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่กระทิงอยู่เพาะพันธุ์ที่นี่ทั้งหมดเลยครับเป็นกระทิงป่าร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้กระทิงป่า
ครับ ใช่ครับ
คือเขาจะอยู่แบบธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
อ่านี่จะเป็นกระทิงป่าธรรมชาติเขาออกหากินตามธรรมชาติเลยครับเราจะไม่ได้เลี้ยงดูอะไรเลย
อ๋อ อ๋อ
เราจะไปเติมแค่อ่าเกลือแร่ตามดินโป่งพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
จะเป็นโป่งเทียม
ครับ
นะฮะถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะไปรักษาให้
อืม อื
อืมไปรักษา
ม โอ้มีทีมแพทย์รักษาด้วย
อ่าถ้า ใช่ครับก็จะมีตัวตายมันก็จะมีเหมือนกัน
อ้าว
อ่าถ้าตายในพื้นที่ที่นอกป่าชาวบ้านก็จะแจ้งมา
ครับ
เราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปก็ไปตรวจสอบแล้วก็ฝัง
อ
อ่าทำลายเขาแล้วก็ฝังเลยครับ
ื ม อ๋อ
ถ้าตายในเขตเราก็จะปล่อยให้เป็นซากสัตว์ให้สัตว์ป่าตัวอื่นเขากินซากไป
โอ
อืมครับผม
้ ตายเยอะไหมครับแต่ละปีนี่
อ่าตายไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าส่วนมากถ้า บาดเจ็บมาอย่างเงี้ย
ครับ
ป่วยมาเราจะรักษาให้อายุเขาก็เลยยืดครับ
อ๋อ
อืมถ้าปล่อยตามธรรมชาตินี้เขาจะอ่าตายตามธรรมชาติก็จะตายเยอะครับ
อ๋อ
อืมฮึครับ
ครับ
หลังๆมาสัตว์ป่าเรารักษาให้ก็เลยอายุอ่าเพิ่มจำนวนเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
ครับแต่ก่อนมีไม่กี่ตัวละแวกนี้
อ๋อ
<laughs>
แสดงว่าเขา ตกลูกออกหลานมาเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ละปีนี่
ใช่ครับเหมือนวัวเหมือนควายบ้านเราเลย
อ๋อ
<chuckles> เหมือนวัวเหมือนควายออกลูก
ครับ
ปีต่อปีเหมือนกัน
อื
ครับ
ม ปกตินี่เขาเขาเขาจะมาใกล้ที่นี่ไหมครับ
อ่าปกติก็จะมาใกล้ช่วงเย็น
ช่วงเย็นๆใช่ไหมครับ
ช่วงประมาณห้าโมงครับอันนี้ก็เพิ่งตื่นนอนกัน
อ๋อ
อ่าฮะเพิ่งตื่นนอน เดี๋ยวเขาจะออกมาอีกแล้วแล้วประมาณห้าสิบถึงร้อยตัว
ป๊าดโธ่
อืมที่เราจะเห็นนี่ถ้ายิ่งค่ำก็ยิ่งออกเยอะครับละแวกนี้
ยิ่งค่ำยิ่งเยอะ
ใช่ครับเพราะว่ากระทิงจะเป็น้สัตว์ออกหากินตอนกลางคืน
โอ อ๋อ
<chuckles> ครับ ที่เราเห็นนี่ก็คือเพิ่งงัวเงียที่เดินนี่เพิ่งตื่นนอนกัน
ไม่ ครับ อืม
ครับแล้วก็จะ
เขากินเขากินนี่เขากินหญ้ากินอะไรเหมือนวัวควายบ้านเรานี่บ่
ครับพี่ครับ <chuckles> กินห้ญ้า
โอ
<chuckles> อ่าอาจจะโชคดีของกระทิงอาจจะได้กินบุฟเฟ่ต์ข้าวโพดของชาวบ้านสักสิบไร่ยี่สิบไร่อย่างเงี้ยครับอ่าคือ้เขาออกไปนอกเขตแอบเจ้าหน้าที่ออกไปกินพืชผลของชาวบ้าน
<laughs> โอ ครับ อ๋อ <chuckles> บุฟเฟต์ <laughs>
อ่าชาวบ้านเขาแจ้งมาแล้วก็ อ่าส่งชุดเจ้าหน้าที่ผลักดันทั้งช้างทั้งกระทิงกลับขึ้นมาครับ
อ๋อครับ เราก็ต้องไล่ต้อนกลับคืนมา
ใช่ครับผม
โอ้
<chuckles>
เป็นอย่างงี้นี่เองนะพี่เนาะ
ครับ หลังๆมากระทิงที่นี่เยอะเยอะจริงครับผมเยอะมากครับนักท่องเที่ยวก็จะมาก็จะไม่ค่อยพลาดจะได้เจอกระทิงทุกคนครับ
อืม นอก โอ้ ครับ นอกจากกระทิงนี่มีอะไรอีกบ้างครับ
<chuckles> อ่ามีสัตว์ป่าหลากหลายอยู่ครับส่วนมากก็จะเห็นหลักๆก็จะกระทิงช้างแล้วก็นกกระยางเก้งกวางหมูป่าพวกเนี้ยครับอ่าก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะมีน้อย
ครับ ครับ โอ้ช้างก็มี อืม โอ้ มีครบเลยเนาะพี่เนาะ อื
อือฮึส่วนมากจะกระทิงจะเยอะครับที่นี่
ม ป๊าดโธ่
อือฮึ หลังๆมาสัตว์
หมูป่าหมูป่านี่ก็ยังเห็นอยู่ใช่ไหมพี่
อ่ายังพอเห็นอยู่ครับ
อ๋อ
แต่หลักๆกระทิงจะเยอะ
กระทิงเยอะเนาะ
<chuckles> ครับผม
พวกเสือโคร่งเสือดาวนี่แหละพี่
อ่าเสือโคร่งเสือดาวแถวๆนี้ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ <chuckles> ไม่มีแล้ว อะฮะส่วนมากละแวกเนี้ยกระทิงเขาอ่าถ้าเอาเยี่ยวเสือเอาอะไรมาปล่อยตามด่านสัตว์ก็กระทิงก็ไม่รู้จัก
<laughs> เออ ครับ อ๋อ
อ่าดีไม่ดีเอาเสือมาอยู่ต่อหน้ากระทิงก็จะไม่รู้จักเพราะว่าเกิดมาเขาก็ไม่รู้จักเสือแล้ว
อ๋ออย่างงี้นี่เองเนาะครับเนาะ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ
โอ
อ่าแต่ว่าเจอหมาเจออะไรเขาก็วิ่งหนีเหมือนกัน
้ อื
อือฮึเจอคนเข้าใกล้เขาก็หนีเหมือนกัน
ม กระทิงเนี่ยโอ
ครับผมใช่ครับ
้
อ่าส่วนมากก็หลังๆมาเขาก็เริ่มออกมาให้เราโชว์ตัวทุกวันทุกวันทุกวัน
อื
อ่าเริ่มเห็นคนทุกวันก็เริ่มไม่กลัวคนแล้ว
ม โอ้
<chuckles> ครับผม
<chuckles>
<chuckles>
ปกติอายุเขาจะเยอะไหมครับ
อ่าอยู่ราวๆประมาณยี่สิบห้าครับผมยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าโอ้ยี่สิบ ยี่สิบห้าปี
ครับ ถ้าเรารักษาให้เขาได้เนี่ยเขาก็อ่าอายุเขาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับผม
ครับ อืม
อ่าตามธรรมชาตินี้ถ้าเราปล่อยก็คือประมาณยี่สิบปีนี่ก็ถือว่าอายุเยอะแล้ว
อ๋อครับ
อืมครับผม
เขาอะไรนะพี่ที่เราอยู่เห็นอยู่นี่ครับ
ตรงนี้จะเป็นเขาแผงม้าครับ
เขาแผงม้า
ครับผมเขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่าเขาแผงม้า
อ๋อ อ๋อ
อ่า ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่กระทิงหากินที่หลับที่นอนของกระทิงครับ
อ๋อ บริเวณที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ครับตอนเย็นๆช่วงเย็นเขาก็เริ่มตื่นมาแล้วก็เดินลงมาตามตามสันเขาตามทุ่งหญ้าลงมากินน้ำครับของทุกวัน
ครับ อ๋อ
เราจะเห็นกระทิงมากินกินหญ้าพาลูกอ่อนพาตัววัยรุ่น
อ
ตัวหนุ่มสาวมาจีบกันมาสู้กันตรงนี้แหละครับให้เราเห็นทุกวัน
ื ม โอ้ <laughs> โอ
ครับ
้ อืม ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนี่คือสระหรือว่าหนองน้ำใช่ไหมครับหรือว่าหรือว่า
ตรงนี้เป็นฝายครับเป็นฝายเราทำฝายแต่ก่อนมันเป็นลำธารเล็กๆอ่าเป็นลำธารไหลน้ำจะไหลลงมาจากภูเขาเป็นลำธารเล็กๆถ้า
ฝาย อ๋อ ครับ
ช่วงหน้าแล้งมันจะแห้ง
อืม
อ่าสัตว์ป่าก็จะไม่มีน้ำกินก็ต้องเดินออกจากป่าแล้วก็ออกไปกินในบ่อของชาวบ้าน
อืม อ๋อ
นะฮะครับผม หลังๆมาเราจะทำฝายกั้นแล้วก็เราจะมีน้ำให้กระทิงกินทั้งปี
อ๋อ
ครับที่นี่กระทิงก็ลดปัญหาเรื่องกระทิงออกนอกพื้นที่ได้เยอะครับ
อืม ปูปลาน่าจะเยอะเนาะพี่เนาะ ข้างล่างนี่เนาะ
อ่าเยอะครับข้างล่างนี้ก็จะมีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ่อคนที่มีจิตศรัทธาเอาปลามาปล่อยอย่างเงี้ยครับผมหลวงพ่อก็เอาปลามาปล่อย
อื ม ครับ
อ่า
อ๋อ
ตรงเนี้ยจะเป็นเขตอภัยทานด้วยครับผม
โอ้ เขตอภัยทาน เขตล่า
ครับ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าด้วยเนาะครับเนาะ
ใช่ครับผมก็จะมีพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดเลยครับที่นี่
อืม อื
<chuckles>
ม โอ้ ความอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ ป๊าดโธ่ ช่างโรจน์ก็เพิ่งเคยมาเห็นครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ ต้นไม้ด้านบนนี่น่าจะมีหลากหลายนะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับตรงนี้เป็นป่าปลูกใหม่เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วครับผม
โอ้ ป่าปลูกใหม่
ครับแต่ก่อนเป็นเขาหัวโล้นชาวบ้านเขาลุกมาทำเกษตรกรรม
แต่ก่อนนั่นนะ
ครับผมเรา
โอ้
เจ้าหน้าที่เขาก็เวียนคืนของชาวบ้านพื้นที่ห้าพันไร่ตรงเนี้ยมาตั้งเป็นเขตครับ
ครับ อื
อ่าฮะแล้วก็ให้ชาวบ้านคนที่ลุกป่านี้กลับไปทำในพื้นที่ดั้งเดิมของเขา
ม ครับ
ครับผมเราก็เลยเห็นเป็นป่าตรงเนี้ยเป็นป่าที่เราปลูกใหม่ต้นไม้จะเป็นต้นเล็กๆอยู่ครับถ้าเป็นป่าดั้งเดิมเราจะเห็นต้นไม้ใหญ่
อื
อยู่อ่าด้าน
ม
ด้านหลัง
ครับ
อ่าตรงนู้นจะเป็นเขาใหญ่
โอ
จะเห็นเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่ครับตรงนั้นยังเป็นป่า
้ อ๋อครับ
ดั้งเดิมอือฮึครับผม
สถานที่ท่องเที่ยวแถวๆนี้ก็จะมีที่นี่นะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีที่ไหนบ้างอีกครับ ที่ว่า
ถ้า ละแวกนี้ก็จะมีใกล้ๆก็จะมีอ่าหน่วยพิทักษ์เขาใหญ่คลองปลากั้งครับ
คลองปลากั้ง
ใช่ครับแล้วก็จะมีอ่าอุทยานแห่งชาติทับลานครับผมอยู่ตรงอ่าปราจีนตรงเนี้ยตรงนะอำเภอนาดีใกล้ๆเนี่ยครับ
อืม อ๋อครับ
อือฮึ
มี มีอะไรให้ชมบ้างครับแถวๆนั้น
อ่าส่วนมากก็จะ
มีกระทิงเหมือนที่นี่ไหมครับ
สัตว์ป่าก็จะมีน้อยกว่าที่นี่ครับผมส่วนมากก็จะเป็นชมวิวเรื่องพระอาทิตย์ตกดินทะเลหมอกครับผมชมพันไม้
อ๋อที่นี่ อ๋อครับ
อะฮะครับ
ที่ ที่นี่ถือว่ากระทิงเยอะสุดในประเทศไทยนะพี่เนาะ
ครับผมใช่ครับอือฮึมีเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็อ่านักท่องเที่ยวมาก็จะไม่ค่อยพลาดก็จะได้เห็นสัตว์ป่า
อ๋อโอ้ อื ม ครับผม
แบบใกล้ชิดครับ
<chuckles>
อือฮึ
วันนี้ช่างโรจน์ต้องขอขอบคุณพี่เบียร์มากๆนะครับที่ให้ข้อมูลครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ